ยาวเลยนะ ถึงเช้าเลยนะ หมดเสียงหมดแรง ช่วยคุยหน่อย หมดแรงแล้ว ไอซีเด้อเอ็ดก็หมดเรี่ยวหมดแรงที่จะคุยแล้ว อ่ะอ่ะ เดี๋ยวจะมาสรุปตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่เช้าแต่ว่า ทุกอย่างนะครับเบื้องต้นเป็นแค่แนวทางนะครับตอนปูเขียนให้ก็ยังไม่แน่ใจอยู่เลยครับเพราะว่าเราต้องติดตามดูยาวๆนะครับ ต้องติดตามดูยาวๆเด้อนะครับ เอฟ ซี อ่ะ ตัวเลขนะครับสำหรับ นะตัวเลขสำหรับวันนี้นะครับอ่ะ นะครับสามสี่หกสามสี่หกกับสามหกนะครับสามสี่หกกับสามหก สามสี่หกสามสี่หกกับสามหกนะครับอ่ะ ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันยาวๆเลยนะครับเมื่อเช้า เมื่อเช้า เลขประทัดนะครับ เลขประทัดให้ดูก่อนเลขประทัดไม่ต้องซื้อวันนี้บ่นะครับเผื่อ อ่าเลขประจำวันนี้ก็ได้นะครับเลขประทัด เลขประทัดจะมีเป็ด นะครับแล้วก็ เลขปู่บอกหลายวันแล้วนะครับก็คือสามหกสามหกนะครับ หนักมากเลยนะครับกว่าจะเอาคืนได้เนี่ยไม่เรื่องใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
กูตาลงมาดัน เพิ่นตู้ตอนจังหวะยกตู้เสียงเขียวแล้ว
ถึงแค่ทีเนี่ย ถึงแค่ที
เอาลองดูนะครับจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ